ก็อย่างโยมเขาบอกเนี่ยคิดว่าทำกรรมอย่างนี้ก็จะได้อย่างนี้ ให้เงินต้องได้เงินให้น้ำต้องได้กินน้ำให้ข้าวต้องได้กินข้าวให้ทองหยอดต้องได้กินทองหยอดเนี่ยเป็นอย่างนั้น มันไม่ใช่นะ พุทธเจ้าจึงบอกว่าถ้าใครพูดว่าทำกรรมอย่างไรได้รับกรรมอย่างนั้นเนี่ยผิดนะ จำให้ดีๆนะ ทำกรรมอย่างไรได้รับกรรมอย่างนั้นนี่ผิดนะดูเหมือนจะถูกใช่ไหม แต่พระเจ้าบอกว่าที่ถูกคือทำกรรมอย่างไร ต้องได้รับผลของกรรมอย่างนั้น ก็คือผลของกรรมนั้นที่เราทำเนี่ย มันส่งผลออกมาเป็นอะไร เช่นปาณาติบาต เราฆ่าสัตว์ปุ๊บไม่ใช่ถูกไอ้นี่มาฆ่าเราบ้าง เราฆ่าสัตว์ต่อไปไอ้นี่จะต้องมาฆ่าเราเราฆ่าสัตว์ตัวต่อไปสัตว์ตัวที่สามจะต้องมาฆ่าเรา เราก็เลยวิ่งแก้กรรมกันใหญ่เลย ใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่ ผลของการทำปาณาติบาตคืออะไร วิบากอย่างเบา อายุสั้น โยมทำน้อยไม่มากอายุโยมจะสั้นไปเรื่อยๆนะ นี่ความเป็นสัพพัญญูของพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ แต่ถ้าโยมทำมากทำบ่อยทำเป็นปกติเลยเนี่ย มีฝ่ามือชุ่มด้วยเลือดเนี่ย พุทธเจ้าพยากรณ์เลยนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยได้แน่นอน นี่จริงๆโยมเลือกเกิดได้นะ ฆ่าบ่อยๆเนี่ยอยากไปชิมนรก ฆ่าเจอเป็นฆ่าเจอเป็นฆ่านะ เดี๋ยวได้ได้ไปทัวร์แน่เลย นะ แล้วมันก็จะเศร้าหมองเองอ่ะ เราก็จะ ไม่ปิติปราโมทย์ใจชีวิตอยู่ไม่ค่อยผาสุก ขโมย อทินนาทานก็วิบากอย่างเบาผลที่มันจะส่งก็คือ โภคะเสื่อม คนที่ทำเนี่ย โภคะจะค่อยๆหมดไปหมดไปของมันเอง โยมได้มาเยอะมันก็หมดไปเยอะมันมีทางรั่วของมันไปเลย แต่โยมจะไม่รู้ตรงนี้ เหมือนกับผู้เจ้าบอกว่า โรคบางโรคเนี่ยหมอตรวจไม่มีเจอหรอกมันเป็นโรคกรรม หมอตรวจไม่เจออืมดังนั้นถ้าหมอตรวจอะไรไม่เจอแล้วอยู่ๆมันเป็นน่ะยอมรับไปเถอะ นะอืม มีผู้เจ้าตรัสไว้อยู่อืม หรือเราเบียดเบียนสัตว์เนี่ย เบียดเบียนสัตว์มาก นะผู้เจ้าบอกผลวิบากก็คือ โรคภัยไข้เจ็บมาก อ่าอย่างนี้ โยมไม่ได้ฆ่าแต่เบียดเบียน เล่นมันพิการบ้าง ฟาดมันหนักๆบ้างนะ ย้อนกลับมาคือเราจะมีโรคภัยไข้เจ็บมาก จริงอารมณ์พวกนี้เป็นเป็นกรรม เราจะไปตีมันเราจะไปขโมยเนี่ยคิดก่อนไหม คิดก่อน ไม่คิดก่อนนะลงมือทำไม่ได้หรอกต้องคิดก่อน เวลาโยมคิดโยมนึกเรื่องใดเนี่ยพุทธเจ้าบอกกรรมเกิดแล้ว กรรมก็คือภพอันเดียวกันเลย พุทธเจ้าบอกว่า ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใด ดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ อารมณ์ขโมยเนี่ยมีอยู่ ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมีวิญญาณไปตั้งขึ้นในเฉพาะในอารมณ์นั้นแหละ เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้ว การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี จิตโยมเนี่ยไปเกิดในภพในอารมณ์นั้นละ จิตกำลังผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน ก็ปรุงแต่งในอารมณ์นั้นไปแล้วจะต้องวางแผนอย่างนี้ทำอย่างนี้ปรุงไปเรื่อยๆงอกละ เป็นกรรมก็เปรียบเหมือน เมล็ดพืชที่ ปลิวตกในผืนนา